สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญ โดยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงมหาดไทยพ้นจากตำแหน่งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง ยี่สิบสี่ ราย นายชำนาญวิทย์เตรัตน์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวง นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครอง นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมพ้นจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวง และให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายสนั่นพงษ์อักษรพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายชลธียังตรงพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นายสุภกินแวงชินพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงและให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นายขจรเกียรติรักพานิชมณีพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายทวีเสริมภักดีกุลพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายนฤชาโคสาศรีวิไลพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นายภาสกรบุญยลักษณ์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายโสพลสุวรรณรัตน์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายวิบูลย์แววบัณฑิตพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดน่านแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายอำพลพงษ์สุวรรณพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายอนุพงศ์สุขสมนิตพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายสมนึกพรหมเขียวพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายศักระกบินการพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระนองแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายผลดำธรรมพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายบัญชาชวรินทร์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายเจษฎาจิตรัตน์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพิริยะฉันทดิลกพ้นจากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ